ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกแต่งประโยคแบบง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้ทันที หมวดคำศัพท์ ปัญหาต่างๆภายในบ้าน เรามีปัญหาหลอดไฟขาด We have a burnt out light bulb. เราอยากที่จะเปลี่ยนหลอดไฟ We want to change a light bulb. เรามีปัญหาท่อระบายน้ำตัน We have a clogged drain. เราอยากได้เบอร์ของช่างประปา We want to get a number of a plumber. เรามีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับห้องพัก We have a complaint about the room. โปรดดำเนินการเรื่องข้อร้องเรียนให้เราด้วย Please proceed the complaint for us. เรามีปัญหาเรื่องผนังร้าว We have a cracked wall. โปรดส่งช่างซ่อมมาที่บ้านเราด้วย Please send a repairman to our house. เรามีปัญหาเรื่องส้วมเต็ม We have a full cesspool. โปรดช่วยเราโดยด่วน Please help us urgently. เรามีปัญหาท่อน้ำรั่ว We have a leaky faucet. โปรดโทรกลับหาเราให้เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ Please call back to us as soon as possible. เรามีปัญหาท่อประปารั่ว We have a leaky pipe.
เราไม่รู้ต้องทำอย่างไร We don't know how to do. เรามีปัญหาจุดรั่วบนหลังคาของเรา We have a leak in our roof. เราต้องการให้คุณเช็คมัน We want you to check it. เรามีปัญหากับแอร์ We have a problem with the aircon. มันไม่ทำงานเลย It doesn't work at all. เรามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่น We have a problem about a vacuum cleaner. มันเสียงดังเกินไป Is it too loud? เรามีปัญหาเกี่ยวกับแมลงสาบ We have problem about cockroach. เราอยากที่จะหยุดปัญหานี้ We want to stop this problem. เรามีปัญหาก๊อกน้ำหยด We have a dripping faucet. เราพยายามที่จะแก้ไขมันด้วยตัวของพวกเราเอง We try to solve it by ourselves. เรามีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต We have problem about internet signal. มันติดติดดับดับๆตอนนี้ It is on and off now. เรามีปัญหาเกี่ยวกับหนู We have problem about rat. เราอยากที่จะกำจัดมัน We want to eliminate it.
เรามีปัญหาเกี่ยวกับปลวก We have problem about termites. เราอยากคุยกับนิติบุคคลบ้านจัดสรร We want to talk to a juristic person. เรามีปัญหาเกี่ยวกับเห็บ We have problem about the fleas. โปรดช่วยเราเรื่องนี้ Please help us with this. เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกล่องฟิวส์ We have problem with the fuse box. มันยุ่งยากสับสนมาก It is very complicated. เรามีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำ We have problem about the water pump. มันทำงานตลอดเวลา It operates all the time. เรามีปัญหากับอ่างล้างจาน We have problem with the sink. มันรั่วอีกแล้ว It leaks again. เรามีปัญหากับหลังคา We have problem with the roof. เราต้องการช่างซ่อมหลังคา We need a roofer. ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษ และพยายามฝึกบ่อยๆ เพราะเป็นการสร้าง skill เรายังคงขาดแค่การฝึกนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพราะเราจะมาเจอกันใน อี พี ถัดไป บ๊ายบายครับ